ณพื้นที่อันทุรกันดาร 17 จังหวัดในภาคเหนือ และบางจังหวัดของภาคกลาง ที่ห่างไกลจากความเจริญ ไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปา ในฤดูฝนต้องเผชิญกับภาวะน้ำป่าไหลหลากและไข้ป่า ยาและเวชภัณฑ์รักษาเดินทางไปไม่ถึง ในหน้าร้อนก็ต้องคอยระวังภัยจากไฟป่า เมื่อหน้าหนาวเวียนมาถึงก็หนาวเหน็บจนทรมาน แม้น้ำค้างยังกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ในความทุรกันดารนี้ยังมีความงดงามให้ชื่นชม ด้วยความเป็นดินแดนแห่งธรรมะ ที่เหล่าพุทธบุตรนับพันพันรูปได้อุทิศชีวิตสร้างบารมีมาอย่างต่อเนื่องกว่า 40 ปี เพื่อต่อสู้กับความไม่รู้ของมนุษย์ นำความสว่างไสวของพระธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปสู่ดวงใจของพี่น้องชาวไทยภูเขา ในนามของ อาสมพระธรรมจาริก
ได้ก่อตั้งโครงการวัดธรรมจาริกนี้ขึ้น เพื่อ ช่วยเหลือเกื้อกูล พี่น้อง ในที่ราบสูง คือพี่น้องชาวเขา พระธรรมจาริก ที่ไปอยู่ประจำตามอาสมต่างๆนั้น ก็ท่านก็ตั้งใจ ในการประกาศพระศาสนา ชักชวนศรัทธาสาธุชนญาติโยม ให้รู้จักพระพุทธศาสนา ให้รู้จักการทำบุญตักบาตร จนกระทั่งให้ลูกหลานได้เข้ามาบวชดังที่ว่านี้
เนื่องแต่ละอาสมธรรมจาริกตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวซึ่งบางครั้งอุณหภูมิถึงกับติดลบ การมอบเครื่องกันหนาวในยามที่ต้องการ จึงถือเป็นการทานที่ถูกต้องเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้รับ ดังที่มูลนิธิธรรมกาย โดยพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ ได้นำเหล่ากัลยาณมิตรทั่วโลก สนับสนุนงานของพระธรรมจาริก ด้วยการมอบเครื่องกันหนาว ในการประชุมใหญ่พระธรรมจาริกครั้งที่ผ่านมา เครื่องไทยธรรมที่มอบให้ในครั้งนี้ นอกจากจะมีเครื่องกันหนาวแล้ว ยังมีเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมทั้งสิ้น 17 รายการ
มูลนิธิพระธรรมกาย ก็ได้จัด ผ้าห่มกันหนาวและเครื่องอุปโภคบริโภคมาร่วมถวายพระธรรมจาริกในปีนี้ด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เคยทำมาก่อนเพราะว่า ไม่มี ฐานะที่พอจะทำได้ตั้ง300กว่ารูป ก็เรียกว่า มารับเพียงแต่รับนโยบายจาก ประธานคณะพระธรรมจาริกเท่านั้น ปีนี้นอกจากรับ นโยบายแล้วก็ได้รับเครื่องอุปโภคบริโภคขึ้นไปด้วย อันนี้หลวงพ่อในฐานะที่เป็นประธานส่วนภูมิภาค ก็ต้องขออนุโมทนามูลนิธิพระธรรมกายโดยเฉพาะยิ่ง หลวงพ่อพระราช ภาวนาวิสุทธิ์ <coughs> วัดธรรมกาย <coughs> ที่ได้เมตตา ให้กัลยาณมิตรมาจัดถวายอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีงาม สร้างความสุขใจสุขกายให้แก่พระธรรมจาริกเป็นอย่างมาก
กำลังใจส่วนนี้ที่ได้รับไม่ใช่เพียงแค่ได้รับครั้งนี้ครั้งแรก แต่ได้รับครั้งอื่นๆที่ผ่านมาหลายครั้ง ลึกๆแล้วก็มีความภาคภูมิใจปลื้มอกปลื้มใจ ด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แอบรักแอบฝันแอบเคารพ เชื่อมั่นศรัทธาในปฏิปทาจริยาวัตรที่ ทุก สิ่งทุกอย่างเท่าที่ปรากฏแก่สาธารณชนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิ์ และมูลนิธิ พระธรรมกาย มูลตลอดถึงคณะกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้ อำนวยความสะดวกอุปถัมภ์ในทุกอย่างทุกเรื่อง ตลอดถึงวันนี้ได้ถวายเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นปัจจัยสี่ แม้มูลค่า บางที่บางแห่งอาจจะมองว่าน้อยนิดแต่ว่าคุณค่าสูงสำหรับจิตใจนั้น ไม่สามารถประเมินได้สุดที่จะประเมินได้มีแต่หัวใจซึ่งกันและกันเป็นสื่อแทนใจ ว่าเราทำงานวันนี้ไม่ได้โดดเดี่ยวเรายังมี พระธรรมจาริกมีพระ มูลนิธิธรรมกายร่วมเรียงเคียงข้าง เราก็จะเดินไปด้วยกัน
ท่านเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ได้มองเห็นประโยชน์สดที่ผล ของงานพระธรรมจาริก ว่างานพระธรรมจาริกนั้นเป็นงานที่ประกาศพระศาสนา เป็นงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูลประชาชน เป็นงานที่เป็นไปด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ร่วมด้วยช่วยกันกับท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิริยคุณ และ คณะกัลยาณมิตรญาติโยมทั้งหลาย จึงได้ส่งของ มาถวายพระธรรมจาริก น่าโมทนาจริงๆและก็เชื่อว่า ก็ผมเองก็เชื่อว่าอาตมาก็เชื่อว่า ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์คงจะได้ สนับสนุนงานพระธรรมจาริกอย่างนี้ ตลอดไป ในการภายภาคเบื้องหน้า ต้องขออนุโมทนา ท่านทั้งสองนี้ นับว่าเป็นกำลังอันสำคัญยิ่งของวัดพระธรรมกาย เป็นผู้ประกาศพระศาสนาอย่างแท้จริง ซึ่งจะพึงเห็นว่า วัดพระธรรมกายนั้น ได้ไปประกาศพระศาสนา ยังนานาประเทศ แทบจะพูดได้ว่า วัดพระธรรมกาย มีทั่วทุกหนทุกแห่ง ในนานาประเทศ จะว่าทุกประเทศก็เห็นจะว่าได้ และในประเทศไทยนี้ก็หลายแห่งที่เชียงใหม่นี้ก็หลายแห่งเนี่ยท่านทั้งหลาย ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ท่านคุณพระภาวนาวิยคุณ เป็นผู้มีความรัก พระพุทธศาสนาอย่างแนบแน่นแน่นแฟ้นจริงๆนั่นการกระทำของท่านคุณพระราชภาวนา วิสุทธิ์ท่านคุณพระภาวนาวิยคุณ ย่อมเป็นที่ สรรเสริญ ของหมู่บัณฑิตและของประชาชนและของวงการคณะสงฆ์โดยทั่วไป ถ้าพูดถึงโดยเฉพาะส่วนตัว ของ อาตมาของกระผม กับท่านเจ้าคุณทั้งสองนั้น ก็เรียกว่ามีความสนิทสนมแนบแน่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ท่านเจ้าคุณทั้งสองเจ้าคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิยคุณ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลวัดปากน้ำ ในการสร้างพระมหาเจดีย์ของวัดปากน้ำ ท่านเจ้าคุณ ได้ถวายจตุปัจจัยมา ถ้าจำไม่ผิดก็20 กว่าล้าน และทองคำ ก็ ถึงจะถึง20 กิโลหรือ30 กิโล ได้ถวายมา ช่วยวัดปากน้ำ นี่ก็ด้วยอัธยาศัยไมตรี ด้วยเมตตา ไมตรีของท่านคุณพระภาวนาวิสุทธิ์คุณพระ ภาวนายคุณที่มีต่อวัดปากน้ำ ผม ก็ต้องขอขอบ พระคุณขอบคุณท่านคุณทั้งสอง คณะวัดพระธรรมกาย คณะกัลยาณมิตรของวัดธรรมกาย ขอขอบคุณและขออนุโมทนา ขอให้ท่านเจ้าคุณทั้งสองและศรัทธาสาธุชนพร้อมด้วยคณะสงฆ์แห่งวัดธรรมกาย ให้เจริญรุ่งเรือง ในพระศาสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไป และให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ มีความประสงค์สิ่งใดในทางที่ชอบ ขอจงสำเร็จสมความประสงค์ในสิ่งนั้น จงทุกประการเทอญ
เพราะพุทธบุตรคือหัวใจของพระพุทธศาสนา การเกื้อกูลกันในทุกรูปแบบ คือการสนับสนุนให้ใจดวงนี้ สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในการประกาศพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่ใจของชาวโลก เป็นการจุดประกายแห่งความสุขให้ขยายไปทั่วทุกหย่อมหญ้า เพื่อสร้างรากฐานอันมั่นคงให้กับสันติภาพโลก อันเป็นเป้าหมายใหญ่ของพวกเราทุกคน